ก็สวัสดีครับ ก็มาดูนะครับนี่ข้างหลังผมนะครับคือคว่ำนะครับบ่อ 20 ไร่นะครับ ทุกท่านเนาะมาดูกันเลยนะครับ น้ำแข็งนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่คือน้ำแข็งนะครับ
โอ้ตัวแรกในชีวิตเลย
ก็จะใส่คันนี้นะครับ ปูผ้าใบเรียบร้อยนะครับ กำลังอันนี้แช่น้ำไว้คนงานกินนะครับ
เรียกไปช่อนไม่ค่อยมีนะดู
เดี๋ยวเยอะชายผมไม่เชื่อเลย
ไม่ค่อยมี
ไม่ได้ที่คุณมีบอกอะไรไม่มีหรอก
มีแต่มีน้อยตัวนะ
นี่คือ
เชือกด้วย
ก็ลากมาเที่ยวแรกนะครับนี่นะครับ
เชือก
โอบมาไม่ไกลนะครับต้นๆเนาะสัก30 เมตรนี่นะครับ ตูดท่อนะครับ
แป๊บไปไหน
แป๊บ
น้ำจะได้ไม่ไหล
เห็นไหม
ไหลลงโน้นเถอะ
น้อง แป๊บไปไหนแป๊บ นู่นน่ะใต้
ก็คนงาน มากำลังต่อตัวนะครับ นอกน้ำแข็งไปนะครับ น่าจะเป็น ปลานิลด้วยนะครับ ปลานิลเยอะเหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆดูเนาะน่าจะเป็นปลานิลนะครับ ปลานิลอยู่ข้างบนนะครับ ต่อตัวนะครับ ทิศดูน้ำมันหรือยังเดี๋ยวน้ำมันหมดนะไอ้ปั๊มหางอ่ะ
ซื้อมาแล้ว
แต่ยังไม่ได้เติมนะผมก็ยังไม่ได้เติมนะเอาไปเอามาก็อยู่งั้นแหละ เตรียมนะครับ
ดูน้ำมันด้วยนะ เดี๋ยวหมดมัน
ก็ลำเลียงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ไอ้หวายมันจะโดด
เอาแค่โอเค
ลำเลียงขึ้นไปเรื่อยๆ
เข้าไปดู ผมเฉยเลย ตายวันนี้ วันนั้นมันโล้นเลยหมวกเหมือกก็ไม่ใส่ นี่หมวกปิดมิด ไม่เห็นแม้กระทั่งคิ้ว รู้จักผมไหมล่ะ อันนี้เห็นแต่หุ่นใบหน้าไม่เห็น หุ่นดูยากหน่อย
โอบก้นบ่อนะครับทุกท่านนะครับโอบตูดท่อเนาะนะครับ
เออคนเดียวเราต้องอยู่คนเดียว ไปดูน้องเขาเมื่อวาน
ก็ตักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทุกท่านนะครับ นี่ บ่อ20 ไร่นะครับ ทุกท่านนะครับ นี่บ่อ20 ไร่นะครับ ก็ซาวไป 2-3 รอบแล้วนะครับ อันนี้เป็นโอบตูดท่อนะครับ ก็วันนี้แห้งแน่นอนนะครับ ก็ โอบมาแล้วก็เอามาขึ้นในวันนี้นะครับ ล้างน้ำนะครับ อันนี้บนรถนะครับ
เขาเป็นเปล่า ฮะ
ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ไอ้หมอ
นี่คือบ่อ20 ไร่นะครับ ทุกท่านนะครับนี่นะครับ สาวไปแล้ว3 ครั้งนะครับวันนี้โอบตูดท่อนะครับโอบมาครึ่งหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็เหลือประมาณแค่นี้นะครับทุกท่านนะครับ
0 9 2 3 4
นี่ ปลาสวายนะครับ
4 2 5 5 6
คือปลาสวายนะครับ
ไม่ร้องไงว่า เอาเล็กคุยเปล่า บูมอ่ะ เฮ้ย คุยเปล่าเอามาดิ
นี่คือบนรถนะครับ
โทรศัพท์มึงเล็กเนี่ยไอ้น้องอะไร หาเอาโทรศัพท์ให้เลยดิ
นะครับ
ว้ามันก็เอามาให้ปลูกพัน
จะ
อะไร
ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับจะครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ว้าตายมาขายเอา10 ต้นพันนึงอ่ะ ยก120อาจารย์120รายงานเรา120เนี่ยเราแต่2,000เนี่ยไม่ได้นะเดี๋ยวแกคนละพันแค่นี้ แต่นี่ก็ใหญ่นี่
อืม
ที่เราจะปล่อยนะปล่อยนี้ปล่อยที่นี่นะ เอาของนู้นเลยเปิดท่อ
อ๋อเปิดท่อเข้ามาใช่ไหม
มันท่อออกนู่นนะ เพราะน้ำตอนนี้น้ำพอแล้วไม่ต้องเราวิทย์นู่นดีกว่า
ถ่ายน้ำทิ้งบ้างเนาะ
ถ่ายน้ำทิ้ง
เออเราไปถ่ายน้ำทิ้ง
เฮ้ยโทรหาใหญ่จากนี่ เฮ้ย ฮะ ก็สั่งนะ สักก็สั่งนะบอก บอกกันเลยหาบอกกันแล้วเดี๋ยวฟ้าฟังหมอบอกฟัง
บอกเอาไปช้อนนะ
โทรไม่รับสายหา เฮ้ยมีไหวบานในช่อนตรงช่องอ่ะ
รอบนอกอ่ะลูกบาน
เฮ้ยจริง เฮ้ยมีเบอร์บูมแล้วเสร็จแน่บูมเสร็จแน่บูมแม่งงั้นเนี่ย
ลงไว้วันนึงค่าเนี่ย รอบนอกลูกบาน
เนี่ยฟังก็ฟ้าเนี่ยหัวจะเดาอย่าตักเดา เนี่ยตื่นนอนเลยเนาะ เสร็จแน่บูม
วันนี้มันโดนแน่
โดนแน่บูมโดนแน่
วันนี้ผมโดน
ก็
เดี๋ยวไอ้นี่คนนึงอะไรลูกที่นายอีกคนนึงเตะอะ
อีก2 วันก็จะขึ้นต่ออีกลูกหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเตะก็ไอ้เว้ยเตะไม่เอา
อีก2วันนะครับ
เฮ้ย
เป็นวันพฤหัสนะครับ
เดี๋ยวกูขอในเลย เดี๋ยวฟักเดี๋ยวหายใน
อีกบ่อหนึ่งบ่อ4ไร่นะครับทุกท่านนะครับ
ทางดำอ่ะ
นี่คือบนรถนะครับ เกือบจะเต็มรถแล้วนะครับ อีกสักศอกหนึ่งนะครับ ปลาสวาย ติดเกาะสวิงเงี้ยงเกาะสวิงนะครับ
ได้บอกนู่นพัน โล เรียกว่าไอ้ บอกที่ ฮะ บอกที่หกไอ้ปลาเพื่อนขายอ่ะ ที่ปจีมันน้อยน้ำแห้ง
ปลาจีนน็อกเนาะพี่กุ้งเนาะ
มันเป็นเงี้ยน้ำแห้งมันชอบเสียบ
เออ
มันน้อยไม่เป็นไรส่วนน้อย ไอ้เจเนื้อนม
สาดน้ำแข็งนะครับ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ แกเอาไว้ฝากญาตินะครับเนาะ ตัวละ 7-8 ขีดประมาณนี้นะครับฝากญาตินะครับ ใส่น้ำแข็งนะครับโปะหน้านะครับทุกท่านครับ แข็งโปะหน้านะครับ
ไม่ ขอน้ำแข็งหน่อย
เหลืออีกคันหนึ่งนะครับ
ระวังนี้ด้วย
เหลืออีกคันหนึ่งครับ
แข็ง มันจะลงรู้เปล่าอ่ะ
คนงานก็ล้างอวนนะครับ เก็บอวนล้างอวนนะครับ ยังเหลือก้นบ่อนู่นอีกนิดหน่อยนะครับ สักเกือบคันรถนะครับ
ไว้เดี๋ยวปลุกกระสอบเดี๋ยว
สายแตกวะเนี่ย อันนี้เหรอ
เดี๋ยวท่อนใส่รถไปไว้นู่นใส่รถไปตู้
ไม่แตกอย่าเหยียบเลยไหม
โอ้ตอนนี้ขึ้นมาก่อน
อ๋อ
กลับวน
ได้ได้ได้
เอาส่งไปนู้นแหละ
ได้ได้ถอยได้กุ้งถอยได้
เอาทุกอย่างออกแล้ว
เออเออเออ
ลืมไปปล่อยกุ้งมันไม่ใช่ช่อนแล้วหาว่าจะ
ผมหาว่าช่อนไม่เจอ
ที่แล้วไม่เอาปล่อย ที่แล้วปล่อยช่อนไปเยอะที่แล้วช่อนบานนี่มันลืมไปปล่อยกุ้งเราไม่ปล่อยแล้ว
บานเนี่ยตัวแดงอยู่ข้างนอก
อาจารย์